สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วทิดโยวันนี้เราก็จะมาทำอาหารกันนะครับ มีเมนูก็นี่นะครับวัตถุดิบของผมนะครับ มาครับขั้นแรก เราไม่ต้องพูดมากเป่าไล่ให้นะครับ เราก็มาหั่นก่อน หั่นมันฝรั่งก่อนนะครับ นี่เราจะทำการทอดนะครับอันนี้ มันก็จะหั่นแบบนี้นะครับ หั่นเพื่อซอยมันเป็นชิ้น เล็กๆนะครับ แล้วก็จะหั่นไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ก็ฟังผมกิโมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หน้าไม่หวาน เสียงไม่ใส สาวไม่สน แถมเกิดมาจน สาวไม่สน เลยสักคน นะครับคุณผู้ชมมาดังนั้นเราก็มาฟังเพลงแบบ ค่อยเพราะไม่ค่อยเพราะนะครับ นี่ครับอันนี้เราจะทำเฟรนช์ฟรายนะครับอันนี้ผมจะหั่นที่ผมหั่นนี่ผมจะทำเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับ หลังจากที่เราหั่นตามขวางเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นตามยาวนะครับคุณผู้ชม โลภมากเอาเยอะนะครับนี่เราก็จะหั่นแบบนี้ ชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างอะช่างมันนะครับเรากินเองนะครับเนาะคุณผู้ชมกินง่ายอยู่ง่ายครับ ทำง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับใช้ชีวิตแบบ พอดีพอได้นะครับเนาะ แต่ กว่าจะหาได้มันก็ยากเย็นเหมือนกันนะครับ เฮ้ เอาอีกแล้วเอาครับเอาอีกแล้วครับ ฟังเพลงผมก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรให้ฟังนะครับ กราบองค์พระคุณ ชาตินี้ ลูกคง ไม่มี บุญ เป็น สิ่งเอองค์พ่อคุณ โนรา ผู้งาม สง่า นี่นะครับเราก็จะหั่นแล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ จากที่เราอันนี้หั่นไว้ทอดทำเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ เราก็จะมาหั่น ต่อไปนะครับอันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นแกงนะครับคุณผู้ชม นี่ หั่นไปอย่างนี้เลยครับชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะครับ ใส่ถาดไว้ก่อนนะครับ นี่ของเรา ครับ ก็หั่นอย่างนี้นะครับ นี่เราจะทำเป็นแกงนะครับ ก็ต้องการชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็หั่นไป ครับ นี่ครับ แล้วก็จะหั่นไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ไปเราก็จะมาหั่นเห็ดนะครับ เห็ดมันยาวไปนะครับ เราก็จะมาจัดการนะครับ หั่นเลยนะครับ เอาครึ่งหนึ่งเลยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่แล้วเราก็จะใส่นี่ลงไปนะครับ ลองไว้ในถาดก่อนนะครับ นี่ต่อไปเราก็จะมาหั่นหมูนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาหั่นหมูซอยหมูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปนี่ก่อนดีกว่าครับ ตั้งกระทะ เพื่อ ทอดเฟรนช์ฟรายกันดีกว่าครับ จากนั้นเราก็จะมาตั้งกระทะนะครับ ไฟอ่อนก็พอนะครับ งั้นเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ อุ้ยน้ำมันหมดขวดพอดีครับคุณผู้ชมน้ำมันหมดขวดพอดี มาเห็นผมไม่เต็มหน้านะครับ นี่ครับ แล้วก็ยังมีขวดใหม่นะครับ เราก็จะใส่ลงไปครับ เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะมีทอดหมูด้วย เหลือจากทอดหมูก็เราก็จะไปทำแกงกันต่อนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั้นเราก็นี่เลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องอะไรกับเขามากมายนะครับเนาะเราก็ กดเขาลงไปหน่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไม่ต้องมัวอะไรมากมายนะครับ ใส่น้ำมันไปนิดนะครับ ครับ จากนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปหั่นหมูกันต่อครับ นี่เราจะแบ่งไปทอดกินนิดหน่อยนะครับเนาะคุณผู้ชม นี่ครับ ที่เราจะทอดเราก็จะหั่นแบบนี้นะครับ สไลด์บางๆหน่อยนะครับเนาะ สไลด์บางๆเดี๋ยวหมัก นะครับ หมักผงนัวกับซอสหอยก็โอเคแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะ สไลด์บางๆไปเลยครับ ก็มีดไม่ค่อยคมนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะหั่นชิ้นนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะหั่น เป็นชิ้นนะครับเพื่อใส่แกงนะครับ ครับ มีดไม่ค่อยคมนะครับก็ต้องระวังมือด้วยนะครับคุณผู้ชม หั่นไปก็ระวังมือไปนะครับเพราะว่ามีดไม่ค่อยคมนะครับมันจะปิ้นจะเล่นมือแล้วนะครับ หั่นหมูไม่ค่อยเข้านะครับแต่จังมือทีไรแล้วเลือดโชกทุกทีนะครับนะคุณผู้ชมแม่พี่น้อง ครับแล้วเราก็เสร็จนะครับก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับมาครับ เราจะไปปรุงเครื่องกันตรงนู้นดีกว่าครับ นี่ครับหน้าตาของเฟรนช์ฟรายของเราก็เริ่ม จะสุกนะครับ ครับหอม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 เหลือเกินครับคุณผู้ชมกลิ่นหมูทอดผมเริ่มหอมแล้วนะครับ ผมก็จะเอาให้เขาเหลืองๆหน่อยนะครับเนาะ บังเอิญพอดีแบตไม่หมดแล้วครับ ที่ไม่มีเสียงเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วขั้นตอนหมูทอดของเราก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำเมนูต่อไปกันเลย เนื่องจากน้ำมันมันเยอะเกินนะครับเราก็จะจัดการ มานี่ครับเทน้ำมันออกสักหน่อยนะครับ นี่มีแอบหกนิดๆครับ ก็ไม่มีอะไรตักนะครับก็จำเป็นต้องเทนะครับต้องระวังหน่อยนะครับน้ำมันร้อนนะครับคุณผู้ชม อย่าให้ลวกมือลวกอะไรได้นะครับเพราะอาจจะพองได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ จะทำการเปิดไฟต่อนะครับ จากนั้นเราก็จะมานี่ครับขั้นตอนเมนูเข้าสู่เมนูต่อไปนะครับเราจะใส่หมูลงไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ใส่หมูคั่วเสร็จแล้วนะครับใส่ลงไปนะครับ เราก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันมันกระเด็นนะครับในสูตรของผมนะครับ ไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่นะครับเราจะทำยังไงก็ได้แต่เพื่อความหอมเราควรคั่วพริกแกงก่อนนะครับผมไม่ต้องแล้วนะครับ ผมไม่ได้ต้องการความหอมครับต้องการความอร่อยก็พอนะครับ แล้วก็เราก็ไม่กระเด็นไม่แสบผิวหนังด้วยนะครับ นี่จากนั้นเราก็จะมาการคนคนคนพริกแกง ให้เข้ากับหมูนะครับ เราก็จะคนไปนะครับ นี่ครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับแล้วแต่นะครับใครจะถนัดจะผัดพริกแกงก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเก็บหมูก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไม่ตายตัวอีกเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่ลงไปครับ มัน ฝรั่งใส่ลงไปเลยนะครับโอ้โหนะครับ เราก็จะผัดก่อนนะครับ ครับ ง่ายๆไหมครับคุณผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็ผัดพริกแกงให้เขาแตกกันนิดนึงนิดนึงก็โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ ใส่น้ำลงไปครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มีฉุนก็มีฉุน ขอให้เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมเราก็ตัดมาชมหน้าตาเราๆผมมั่งเลยจะไม่เห็นภาพหน้าตาเราๆเราก็จะใส่เห็ดเขาลงไปเลยนะครับเห็ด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  หามาเองครับ หามาจากร้านค้าเหมือนเดิมครับ เนาะ ครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็แค่รอเวลานะครับ รู้สึกว่าน้ำจะน้อยไปหน่อยนะครับ ก็จะเติมน้ำไปนิดนึงก็ได้ หรือใครไม่ต้องการน้ำเยอะๆไม่ต้องใส่นะ จากนั้นผมจะเพิ่มความนัว และความอร่อยด้วย น้ำกระเทียมดองสัก1ช้อนนะครับ นี่ เพื่อ ความอร่อยของผมเองด้วยนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับเตรียมโทนดองครับใส่ลงไปจาก 4-5 หัว ครับ แค่นี้นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จขั้นตอนต่อไป เราก็มาขั้นตอนต่อไป เราก็จะปรุงรสไปเลยนะครับเราก็จะใส่นี่ครับผงนัวครับผงนัวไป1ช้อนครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วนะครับ พอแหละ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายอีกแล้วนะครับ แต่ผมจะเพิ่มความชัวร์และความแซ่บ นี่ในการใส่ ซีอิ๊วขาวไปจักหน่อยนะครับ แล้วแต่นะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เป็นความชอบเฉพาะตัวนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับนะ เราก็ ใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะการ ปิดฝาแล้วก็รอเวลาเขาสุกแล้วเราก็จะมาเจี๊ยะบอกครูบาอาจารย์ กินกันนะครับ นี่ครับง่ายๆนะครับ สไตล์ทิดโยก็มีแค่นี้เองนะครับพยายามเน้นกินง่ายอยู่ง่ายไว้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมให้คะแนนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแล้วแกงของเราก็สุกแล้วครับคุณผู้ชมพี่น้อง กินหอมๆฉุยๆเลยครับ ผมก็คดข้าวไว้รอแล้วนะครับเราก็จะตักใส่ถ้วยลงไปนะครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับโอ้โห มีทั้งหมูมีทั้งมันมีทั้งเห็ด คุณประโยชน์เพียบเลยนะครับวันนี้ ครบแน่นอนครับ5 หมู่ มีทั้งโปรตีนวิตามิน นะครับ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตโอ้โห ครับ มาครับคุณผู้ชมเราจะไปถวายองค์พระพุทธ พระธรรมแล้วก็ครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ นี่ครับวันนี้กับข้าวของผมก็หน้าตาก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมกับข้าวของผมมื้อนี้ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับ ก็อย่าลืมให้คะแนนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเมื่อกี้ผมลองชิมดูแล้วนะครับแซ่บลงโตนะครับคลิปนี้จะนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ดูขวัญและกำลังใจให้กับผมทิดโยซึ่งเสื้อด้วยนะครับขอบคุณครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ